เก๋อยู่ไส
โอ้สวัสดีครับ
อ
คุณพ่อมาบ่
ี
โอ้คุณพ่อมาก็ดีแล้ว
โอ้ก็เสียงสองเสียงหยังเถอะวะ
ขอเสียงคนหลอยผัวมาเที่ยวในเร็ว
นะ
ปาด
เมียไอ้แอนนี่ห้องดังก็มู
ปะ
อ๋อมามาบ้านเอ็นนี่บ่มือนี่
แมน
ไม่
คนโคราชคนโคราช
คนคนราชบ่
เออปาดหัวอีหาเนี่ยมันคือไก่สีแท้
โคราช
หมุนให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ปาดนี่บอกเขาว่ากุหลาบสวยย่อมมีหนามกระเทยงามย่อมมีหนวด
เฮ้ยแต่หัวมันคือเครื่องหมวยเถอะวะ
มา เฮ้ยมึงก็หาเอาแนวสูงกว่านั้นแน่เนาะเป็นเปรียบเทียบใส่ตาแนวจังสัน
อัน อันใส่หัวหยองมันมึงคิดว่ามันเป็นบักหยองบ่นี่ฮะ
นี่เราตั้งยองทีมนักตีหมอนทองสุบหูจักตี
โอ้ย
มาหาพี่น้องแซวจักราชนี่สูต้องสอยให้พี่น้องฟัง
สอยดิ
สูต้องสอยเป็นนี่พี่น้องฟังสอยเป็นบ่
ถามเพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนฟังสอยเป็นอยู่บ่
พี่น้องฟังสอยเป็นบ่ ปากกับตัวเฮา
เออ
เตยกับจิเตยอยู่ใจเย็นๆนะคุณแม่
เอออีไง
ช่วงตลกกับนางพักก่อนเต้นไหลเบาหวานมันสิขึ้น
เออ
ความดันมันสิขึ้นมากกับสิยากอปพรอดยากอสมอีก
วันจะตะเลยตะลกขึ้นมากเลยเต้ยลวดเต้ยลวด
เออ
กะติบ่ให้นักร้องพักผ่อนในสมอง
บัด
กะติบ่ให้แดนเซอร์พักเมื่อยในสมอง
บัดยามเขาลองเพลงเตยเป็นนางเศร้าหาผาดยุไก่กกคุ้นผมว่า
เออ
เบิ้ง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  นั่นนั่นนั่น
ไปหนังล่ะ
ผู้สาว
ใส่ผู้
ผู้สาวข้างหลังขอเสียงหน่อยเร็ว บุย
ผู้สาวอยู่ใส่หันไปกูเห็นแต่ตำรวจ
เอา
เอาสอยสอย
เอา สอยให้พี่ให้น้องฟัง
ให้สอย
อีนี่สอย
ขันกูสอยว่าตีกูสอยว่าคือหมูเลย
สอยยังไงมึงคือสอยบ่คือหมู
สอยได้ไหม
สอยพี่น้อง
โอ้ย เอาไปเอาไปต้องเอาไปต้องไงเอาไปต้องสูงกันเลยสอยสอยพี่น้องฟังสอย
ไอ้มึงสอยก่อนเดี๋ยวพอกูบ้องเสียงก่อน
เอาขึ้นจังสีนะสอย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 พี่น้องฟังสอย เอาขึ้นว่าตบบุกให้ละมันเมื่อกอง
แท้เนี่ยทำไม
โอ้ย มันกับมวนกันแน่น่ะ เอาสอยไหมสอยสอยพี่น้องฟังสอย ผู้สาวทำหน่อยว่าเคยสีดยา
อ่ะ
มาเทมหมอทางเขาวางขาน่ะ โอ้ย โอ้ยหมอ จังสี่กับว่าสอย
โอ้ย มึงก็จะเป็นหากินง่ายกันหรอกกะเดีย
เอา
กูสิสอยให้ฟัง
สอยจังไหน
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
นกแต่แต่บินขามถังปิด
เออ
ก็ไปบิน
หีบ่เป็นสองฟิตให้ได้ค่อยแข็งได้อันนี้ก็
โอ้ย
โอ้ย
อีแม่เรามากหลายคุณแม่เป็นซองฟีดบ่คุณแม่
อย่าเรียกว่าอย่างนี้
บอกแต่คำบทสุภาพกูบอกว่าจะบอกคำนี้สอยต่อมึงสอยต่อ
ใช่ ให้เอื้อนมาสถานีจอดค่อยเด้อบรรลุ คือจะไปจังไหนต่อล่ะ
เฮ้ย ติดข้อเขาไหล
เอา ขันได้มาทางนี้แล้วก็สีซอยคือกันล่ะ
เออ
เอาสอยสอย
ซอยซอยอีเมียจักราชฟังซอย
อ่าฟังสอย
ได้ผัวดีกับผ้าหีหอ
ว้าว
ได้ผัวบ่หมอกับเป็นคอของหีอันนี้ก็ว่าซอย
ว้า ว
นี่บอกเขาว่าหำผ้าสวย
เออ
โอ้ยมันมีอยู่ตี
โอ้
ก็มาดิคะ
มึงยังบอกดูอะไรครับนี่กูอยากเต็มติ๊กต็อกอยู่มืออื่นเศร้า
นั่นเพิ่นเอาเงินมาให้ตลกแล้วนั่น
ปาดคุณแม่ เอาเงินมาให้ตลกบอกค่ะ
กูว่าขอเพลงคักๆกูว่าเนี่ยนี่
เอียงก็ สอสอยน้ำแน่เอาสอยสอย
เอา เอาเอา
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังสอย
สอย
ซุ่มผู้ใส่นั่นมีแต่เว้า
เออ
ย่ามไม่เดามันเศร้าอยู่คือหมานี่แหละ
เออ
บาทคุณแม่ ก่อนใส่เจ้าคือดีแถมมาเอาอีกยี่สิบบาทข่อยจ้างเจ้าสอยอีกจักก่อนแน่
เงินเพิ่นให้
เอาข่อยจ้างเจ้ายี่สิบบาท
เออ
สอยอีกสอยอีก
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
พี่น้องฟังสอย
ฟังสอย
อันผู้ใส่ค่อยหน่อยเอามาทำพัน
เป็นอะไรกับแอนนี่เนาะเนี่ย
เฮ้ย
อันเอามันไปเฮ็ดหมันเพราะว่ามันค่อยน้อย
คุณแม่มองกล้องหน่อย
ป้าคือสอยดีแต่กูเขาตกงานแล้วหมอ
มา ป้าเจ้าขึ้นมาเล่นตลกทางสอยเดี๋ยวนี้
ให้สอยขึ้นแน่สอยขึ้นแน่
เออเออว่าจังไหน
เออ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ฟังสอย
ฟังสอย
ซุ่มผู้ยิ่งของหน่อยเอามันไปทำหมัน
เออ
เออ
อย่าให้มันแพร่พันธุ์ได้ซุ่มผู้ยิ่งหีเนาะ
เออ
ขอเสียงขอเสียงคนหนีหน่อยได้แล้ว
นี่ มักหลาย
โอ้ย
พี่น้องเศร้าจักรลาดมักหลายหัวห้องกากกากอยู่
เออ
มักหลายเป็นยังไม่เก๋จะสิสอยยังอีก
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อย
สอยไป
อันนี้มันสอยนะมาแนวไหนนี่
หนังคือแอนนี่นะ
มาสวยบ่นี่
มาสอยบอกคะ
สอยเป็นภาษาโคราช
สอยเป็นภาษาโคราชให้ฟังไหมมึงสอยเป็นว่ากล้อง
กูก็ไม่ใช่คนโคราชเนาะ
สอยว่าเป็นข้าเจ้าเสียเงินขึ้นเนี่ยสามร้อยยุต้อหนาแล้วสุดที่ได้วะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเห็นงานยากให้ตลกให้นอนเนาะ
ขอบคุณคุณแม่
เอออดสบายนะเดี๋ยวให้แล้วก็แล้วดอก
ขอบคุณคุณแม่เก๋ไก่
เนี่ยสิให้บดยากไรเถอะขอบคุณหลายๆเด้อ
แย่เสียสอยเป็นภาษาโคราชขอตะบอกถึง
เอา บัดผู้อื่นคือให้ใบลอยใบหยัง
แย่ใส่
มันค่อย
แย่ใส่สอยเป็นภาษาโคราชแต่คุณแม่แต่บอกซื่อๆลูกก็ยังบอกว่าได้อยู่
โอ้ยนี่ว่ากระไดเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยขอบคุณเด้อ
โอ้ยสั่นเพิ่นก็เป็นบ่ได้เงินร้อยเขา
แล้วแห่มาลอยหนึ่งนี่มึงบ่เป็นว่าแห่ยอดสุรินดีได้นี่ลอยไปซื้อแฟบซักผ้าซักในสุดว่าสั่น
อดีต คุยแห้งมา
เนาะ ตั้งแต่เปิดวงหมอแล้วเนี่ยสักจ้าเถื่อ
ดีปัดโตเกียวมิวสิกมามือนี่มันมีสำนีบ่นี่การแสดงนี่
บ่เหลว
บ่เหลวเนาะ
มันเหลือผู้ใดอีก
ขนมาเต็มคันรถผมนี่
คนมาเต็มขั้นรถเอามาบอกคือจังรถแก้หมูเถอะ
เออ โอ้ยบอละเนาะคนสามสี่ร้อยคนหมดนี้มาเหมือนกันดิ
สามสี่ร้อยคน
เออ
ป๊าดมันวงไงปานนันตี
วงไงเลย
ใหญ่เหรอเนาะ
แม่อีแม่เราถามว่าพยาบาลฟินแลนด์มาบ่พนาเมอนี่
นี่
บ่มา
เอา
เอา
บักห้านี่
เปลี่ยนก็คือบ่มา
ห่วยคิดถึงเป็ดต้นตุนมันดักตีเอาน่ะเอาปัจจัยคาโตเลยเนาะ
ปาดเอ้าคันว่าจังสันแสดงว่ายังเหลืออีกหลายอยู่
เหลืออีก
ยังเหลืออีก
ยังเหลือ
หลาย
หลาย
อีกหลายชีวิตอยู่
อืม
เพราะว่าสิเป็นพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่ดอกรักน้องยูรีน้องสกายสุดหล่อ
โอ้ย
อย่ามาลองกองจองกองจองกลัวมันลิงเอาสอยก้อนสีลำสีล่าพี่น้องอีกก่อนแน่เออสอยสอย
อ้าวสอยอีก
ไผซอยมัน
เอา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ทางซอย
ฟังสอย
สาวซ้ำหน่อย
เออ
บ่หูจัก
บ่จังหยัง
โกขา
เออ
พ่อจะถือผู้เอาลากเขาป้า
เออ
อืม
โตชิบ้าทำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตอันนี้ก็ว่าสอย
เอียง
เอา
เอาเอาน้ำมันเครื่องมามันฝืด
มึงก็เรียกเหรียญน้ำกูมึงกับหัวกูในอีผีบอกมึงสิมาดักกูยังมาเฮาหีฟ้าออกไปให้พระเอกน้อยเขาได้ออกมาลองให้พี่น้องฟัง
พระเอกได้หรอพระเอกน้อย
น้องยูริ
มี เอฟ ซี น้องยูรีบ่ครับพูนมี เอฟ ซี น้องสกายบ่ครับเอา
โอ้ยบักหามึงเอ้ย
หยัง
เบิ่งสันดังจากของเมีย
เป็นหยัง
กวนจอยแม่นแห้งซิแตกได้เขานั่น
เอากะ กะอดีตลูกเขยแม่เก๋ได้หรอวะ
โอ้โอ้
ไปไปหีฟ้าออกไปมัน
กูยืม
เอาพี่น้องพบกับนักร้องหนุ่มผู้ได้ฉายายิ้มตาสระอีเสียงปรบมือต้อนรับน้องยูริโตเกียวมิวสิกครับ ปิดตั้ง